嗡南嗡西嗡玛尼贝美吽，南无萨多南三藐三菩提，俱胝南。
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์ประจำปี ณ ลานธรรมวัดป่าโพศรีวิไล บ้านโพน ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในงานขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะแด่พระภิกษุสามเณรผู้ถือศีลเนกขัมมะ ชีพราหมณ์ตามกำลังศรัทธา พิเศษวันที่หนึ่งมีนาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมาทานศีลวันแรก พร้อมรับโอวาทธรรมจากพระครูโพชัยพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอคำม่วง วันที่สองมีนาคม เวลา แปดนาฬิกา ได้รับเมตตาจากพระครูสุนทรธรรมประพุทธ รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์มาเป็นประธานเปิดงาน ให้โอวาทธรรมแก่ผู้มาร่วมงานปฏิบัติธรรม และตลอด สิบ วันรับฟังธรรมเทศนาจากพระเถระผู้ทรงคุณวุฒิอาทิ พระครูสิริพัฒนนิเทศ พระครูอิทธิโชติวรคุณ เจ้าคณะตำบล